เมื่อกี้แบบง่วง
ยอมรับเลย
นอนน้อยเหรอคะเออ
คุณแม่นอนน้อย
เอาอย่างนี้ดีกว่าว่าเวลาสุดท้ายที่ปั๊มนมแล้วเริ่มหลับคือสี่ทุ่ม เพราะฉะนั้นตั้งแต่หกโมงเช้าถึงสี่ทุ่มเนี่ยคือตื่นตลอด
ออกปากเลยว่านอนน้อยแต่นอนนะแม้วันที่มีอีเวนต์รออยู่ แต่หน้าที่คุณแม่ต้องมาก่อนนะคะ ก็เรียกว่าเวลานอนเนี่ยเป็นของหายากค่ะ ตามประสาคุณแม่ลูกอ่อน แต่สำหรับงานนี้ที่เป็นอีเวนต์เปิดตัวพื้นที่ศิลปะใหม่ จัดแสดงงานศิลปะร่วมสมัยจากศิลปินจีน ที่ย่านศิลปะอย่าง River City น้ำฝน กุลณัฐค่ะบอกเลยว่าตรงใจนะคะ เพราะว่าตัวเองเนี่ยก็เป็นสายอาร์ตมาตั้งแต่เด็ก มองเป็นทั้งศาสตร์และการฮิวใจด้วยยิ่งมีลูกศิลปะเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่ปลูกฝังให้ลูกสาวคนโตน้องทาเลียค่ะ ซึ่งก็ยังเป็นเหมือนสื่อกลางให้เธอเข้าใจและเรียนรู้พัฒนาการของลูกสาววัยหกขวบผ่านการวาดเขียนค่ะ
เวลาที่เราแบบสละเวลาหรือเราใช้เวลากับการทำศิลปะฝนว่ามันเหมือนการนั่งสมาธิเหมือนกันนะฝนฝนว่ามันมันเป็นอะไรที่ดีแล้วมันทำให้แบบจิตใจดีสงบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ปลูกฝังให้กับลูกๆ
อ๋อทาเลียเขาจะเรียนศิลปะอาทิตย์ละวันอยู่แล้ว เพราะว่าคือคุณพ่อเขาเนี่ยบอกว่าเด็กอ่ะมันไม่ควรที่จะแบบ ไปมุ่งแต่วิชาการอย่างเดียวคือพอเราเป็นผู้ใหญ่เราก็จะติดความ perfect แต่เด็กอ่ะเขาไม่ได้คิดอะไร ให้วาด mermaid แขน mermaid ก็จะสั้นๆหน่อย คือเขาคิดว่ามันเขาไม่ได้นึกถึงองค์ประกอบ ผมมันก็จะยาวอย่างนี้ค่ะ อะไรอย่างเงี้ยแบบ แล้วขนตาก็จะมีสามเส้น เออเอาให้มีครบ แต่พอเอาออกมาแล้วเฮ้ยน่ารักอ่ะ
แม้มีประสบการณ์เลี้ยงลูกสาวมาแล้วนะคะ แต่การมีลูกชายอีกคนนึงค่ะ น้องเจคอบในวัยปลายเลขสี่ คุณแม่น้ำฝนบอกเลยไม่ง่ายนะคะ วางแผนกันชัดกับครอบครัวค่ะ ว่าครั้งนี้ต้องแบ่งหน้าที่กับสามีช่วยกันดูแลลูก แม้ว่าตอนนี้มีงานแสดงติดต่อมานะคะ น้ำฝนบอกว่านอกจากดูเรื่องบทยังดูตารางงานด้วยเอาให้ชัดเจนค่ะ เพราะว่าอย่างน้อยช่วงเช้าเนี่ยจะต้องมีเวลาไปส่งลูกเข้าโรงเรียน แต่ก็คิดว่าพอลูกเริ่มโตกันแล้ว โอกาสกลับมารับงานก็น่าจะมีมากขึ้นนะคะหลังจากที่ซีรีส์คืนวงการเรื่อง Analog Squad ทีมรักนักหล่อกระแสดี คนก็ชมกันเปราะเรื่องฝีมือการแสดงของอดีตนางเอกชื่อดังค่ะ
ตอนเล่นน่ะมันต้องเสียน้ำตา แต่ตอนดูมันไม่เสียเพราะเราเช็คงาน
อ๋อเราดูแบบเช็คงานมากกว่า
ใช่ใช่มันเสียอืมยากอ่ะ ดูแล้วก็แบบ เอ๊ะทำไมซีนนั้นไม่มี เอ๊ะ อะไรเงี้ย เอ๊ะเล่นไม่ดีเลยอ่ะ อะไรเงี้ย ก็ต้องขอบคุณพี่ต้นผู้กำกับอะค่ะ แล้วก็ทาง Netflix เขาด้วย เพราะว่ามันเป็นบทที่ไม่เคยเล่นมาก่อน แล้วรู้สึกว่าแบบ เฮ้ย น่าลองอะไรเงี้ย เราก็เลยตัดสินใจลุย
เป็นมนุษย์มาก
เออเป็นเล่นเป็นมนุษย์หน้าไม่แต่ง